สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งก็ จะมาเปลี่ยนกล่องนะจานดาวเทียมใหม่นะครับ ซึ่งจริงๆหนึ่งไม่เปลี่ยนหรอกสามีบีโทรมาบอกว่าถ้าท่านลูกค้าตัวนี้มี อ่ะ เขาเรียกว่า โปรแถมให้นะครับเคยผมใช้อินเทอร์เน็ต สาม บี บี แหละ เดือนละห้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ใช้ได้ประมาณโอ้โหหลายปีละนะตั้งแต่ซื้อบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ อ่าตั้งแต่เปลี่ยน Wi-Fi หก แล้วนะครับ เปลี่ยนแล้ว ตอนนี้มา เพิ่มเป็นกล่องดูทีวีนะครับ ซึ่งบอกว่าฟรีไหมฟรี ฟรีคนหนึ่งก็เอาสิฮะ <laughs> ก็เลยว่าเอามาติดตั้งเลยอีกสักห้าวัน วันนี้มาแล้วโทรมาเมื่อกี้เองนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเผื่อ เพื่อนๆสนใจอาจจะ อาจจะได้กล่องทีวี สาม บี บี ก็ได้นะครับ รู้สึกว่าเห็นว่าดูได้เป็นพันช่องนะ เดี๋ยวต้องมาดูครับไว้จะถ่ายแบบเร็วๆเลย ให้ช่างทำอะไรต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวน่าจะมาละนะครับ ไปดูกันครับ กล่องทู สาม บี บี
อันนี้ผมถอดเลยครับ
ถอดเลยครับ
อะแดปเตอร์นี้นะ
ได้พันช่องแล้วเนาะ โอ้มีหลายอย่างนี่
ครับ
ดูยูทูบก็ได้ครับ
แม่นนะครับ
เราดูในนี่เลยฮะ
ได้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผม
นี่ครับกล่อง อ๋อ สาม บี บี เดี๋ยวมาติดให้นะ เลขหนึ่งพันช่อง
อันนี้ถอดเลยนะครับ
ถอดเลยครับถอดเลยฮะ ถอดของทูเป็น สาม บี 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 จี ที วี เป็นกดช่องดูเร็วหรือว่าเป็นเลื่อนถ้าดูเลย เลื่อนดูเลยแหละ
ครับ
อ่า
มีช่องหนัง ด้วยครับ
อ๋อ ต้องปิด Wi-Fi กับสายเลนสายเลนดีกว่าเนาะ
แม่นครับ ถ้าเราเตอร์พอดีของอาอยู่ใกล้พอดีเลย
อ๋อ
เลยเสียบได้
อ๋อ เสียบใกล้ๆนี่เนาะ อ๋อเสียบง่ายๆนะ สาม บี บี เป็นช่วงโปรครับพี่เลยครับ
อะไรอย่างครับ
เป็นโปรค่ะ
มันแถมมากับอินเทอร์เน็ตครับ
อินเทอร์เน็ตเนาะอ๋อ ตัวนี้ จะลองเปิดทีวี อ่ามีรีโมทนะครับล่ะ อ๋อ
รีโมท
อ๋อที่อะครับ อืม
ก่อน
อืม
อันนี้
ขอขอไหนพอเผื่อไทยให้
ตามนี้เลยนะครับเนาะไออันนี้
ครับ
YouTube อย่าพอ YouTube ให้กดเลยครับ
อ๋อ
เป็นหน้า YouTube ไปเลย
ใน YouTube เลย
ครับ ค้นหาข้างบนนี่ แล้วก็นี่ช่องหนังอันที่สอง
สองหนังที่สอง
ครับ ช่องหนังจะมีหนังให้ดู
อ๋อ
แต่นี่สามารถสมัครได้นะครับไอแต่มันต้องใจอีเมลของไอนะครับ
อ๋อ
ดูฟรีเหมือนกัน
สมัคร
มันคล้ายๆ Netflix นะครับน่าจะแม่นนะ
อ่าแล้วสมัครยังไงอ่ะ
<laughs> อันนี้ต้องใจอีเมลอย่างหู้ไร
อ๋อ
ครับตามที่บอกเลยครับ
อ๋อ
ช่องทีวีปกติก็อันบนนี่เลยครับ
อย่างบริบนี้อ๋อตกกระปุ่มนี่ไง
ครับกดปุ๊บก็มาช่องทีวีเลย
อืม
ก็กดธรรมดาช่องสามเว็บค่อยนะดู
นี่คือช่องอะไรนี่ครับ
จะลองกด เก้าเก้าบ่ถึง หก
อืม
นี่ช่อง ห้าหกร้อย หกร้อยกว่านะครับ
อืม หกเลยกว่ามาแล้วเอาต้นต้นอ่ะสองสามเหรอ สามสามเหรอ
สามสามแม่นครับสาม เอส ดี นะครับ
อืมเป็นเทสดีเลยเหรอ
ครับ
เออเขาหาเรา
นี่ช่องเจ็ดนะครับครับประมาณนี้ครับผม
อันนี้ผมขอคำว่าเนาะอันนี้คือช่อง YouTube
YouTube กับกด YouTube เลย
ผมลองเขาเนาะ
ครับได้ครับ
กลัวลืมเลย YouTube เราไปเข้าไหนพอ
อ่าถ้าอยากค้นหาสมมติเลือกเพลงก็ ขึ้นบน
นี่เนาะ
ค้นหาให้กับพิมพ์เลยครับ
พิมพ์ตรงไหนเอา
ในในเรื่องเนี้ย
ในห้างเลยเรื่องนี้เหรอ
ครับ
เรื่องนี้เลย
ครับมันติดตัวอักษรเลยครับ
โอเคอีกเหรอ
ครับ
โอเค
เนี่ยมันจะไปขึ้นตามบน
เดี๋ยวผมขอขอช่องผมหน่อย
<laughs>
<laughs> แล้วก็ เปลี่ยนจะได้นี่ เปลี่ยนให้มันเนอะ
เปลี่ยน เนี่ยครับตีลูกศร
เนี่ย
ครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อที่มันต้องกดเนาะ
ครับ เนี่ยถ้าถ้าไอ้หัน แม่นที่ไอ้จะดูครับ
อ๋อไม่นะขึ้นนั่นนะ
ครับ
เออเนี่ย
เป็นข้างนั้นเรากดหันได้เลย
ไอ้ ไอ้เหี้ย
<laughs>
เนี่ยนี่
ครับ ดูเลย
อ๋อ เออเนาะเขาหาเนาะ
<laughs>
อันนี้แม็กแม็กคืออย่าง
แม็กโมโนแม็กเป็นคล้ายๆช่องหนังเหมือนกันครับ
นี่นะ
ครับ
กดไปเหมือนกันนะเนาะถ้าให้กดทีวีกดเพ
ครับ ครับ อันบนครับ
บนมีมีสามอย่างเนาะทีวีกับแม็กกับทีวีเนาะ
ครับ
อันนี้อย่างคืออย่าง
<laughs> ยังงง
โอ้โหนี่นี่นี่ นี่นี่เนาะ
แม่นครับเสือหมากจะใจแค่สี่ตัวเนี่ย
ครับสามตัวกันอันนี้บ้านอย่างอย่าง
ครับ โอ้หนังครับหนัง
นี่หนัง
อันนี้มาน่ารัก
นี่หนัง
มาน่ารักเลย
เออแต่ถ้าไป YouTube มันอยู่ที่เราอ่ะ
YouTube ก็มาเลย นี่ YouTube เลยครับที่ไอ้เปิดไว้นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อ โอเคครับที่ได้ไว้ โอเคขอบคุณครับผม
ครับครับ
นะครับ ได้แล้วนะฮะ ผมครับผมนะ อันนี้แก้แล้วเหรอ อ๋อ โอเคครับได้แล้วนะฮะ ช่อง สาม บี บี นะฮะทีวีนะฮะและก็ทีวีนะฮะได้ดู YouTube ของตัวเองด้วยนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะทุกคนนะครับนะผมชอบมากเลยนะดูได้ทั้งหมด สี่อย่างนี้ตามตามนี่เลย เนี่ยสี่อย่างด้วยกันตั้งแต่ YouTube แล้วก็ อะไรนะ Mac Nano Mono Mono นะครับแล้วก็ช่องทีวีให้วีข้างบนนี้ตรงนี้ และช่องตรงนี้คือเป็นช่องดูหนังนะครับ ดูหนังได้ทุกคน ใช้ง่ายนะ และช่องแต่ละช่องชัดมากเป็นแบบ เอช ดี เท่านั้นเลย นะครับชัดมากนะครับทุกครั้งผมใช้กล่อง True ใช้เดือนละร้อยนะครับแต่คราวนี้ เขาให้ฟรีก็เลยใช้ฟรีเลยถอดเลยเดี๋ยวจะ อาจจะไปเปลี่ยนนะครับ เผื่อทุกคนอาจจะสนใจนะครับก็เรามาเปลี่ยนได้ทีวีตัวนี้ ในเลื่อนได้หมดเลยนะทุกคน นะฮะเลื่อนนะมันมีทีวีเห็นภาพไปก่อนนะ นะเลื่อนไป ได้หมด นะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจก็ไปซื้อได้นะครับตามความสมัครใจเลยนะครับสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ